สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของสาวไทยเช่นเคยนะครับ สำหรับภาพแรกที่แฟนวอลเลย์บอลเห็นอยู่นะครับก็คือสนามแข่งขันในรอบ final นะครับที่เมืองอังการาประเทศตุรกี สนามนี้นะครับเคยใช้ในรอบคัดเลือกนะครับเป็นสนามแรกที่ผ่านมา ก่อนที่จะมาจัดรูปแบบนะครับใหม่ในรอบ final นี้ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศสนามที่สาวๆจะได้ลงแข่งในนัดวันที่ สิบสี่ นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามสาวไทยนะครับหลังจากถึงตุรกีทำอะไรบ้างนะครับด้วยที่สาวไทยยังมีสภาพร่างกายที่ไม่ได้ฟิตนะครับจึงมีการยืดหยุ่นนะครับโดยการเล่นโยคะสาวไทยก็วันแรกนะครับที่ได้ไปยืดเส้นยืดสายก็มีการปรับร่างกายด้วยการเล่นโยคะแล้วก็เล่นเกมนะครับในสนามไม่ได้มีการซ้อมอะไรมากมายซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการยืดหยุ่นนะครับเนื่องจากว่าการนั่งไปตุรกีก็ใช้เวลานานอีกอย่างหนึ่งก็ยังมีปัญหาบนเครื่องบินด้วยนะครับซึ่งอาจจะทำให้มีผลกระทบต่อร่างกายของนักกีฬาดังนั้นนะครับในวันแรกที่ไปทางโค้ชและทีมทีมงานนะครับก็ใช้วิธีการปรับร่างกายก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เตรียมพร้อมก่อนที่จะมาซ้อมกันใหม่ในวันถัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับวันนี้สาวไทยของเราก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ไปซ้อมที่สนามนะครับซึ่งก็ได้ซ้อมเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกในวันนี้นะครับสาวไทยก็คงจะมีการเตรียมพร้อมต่างๆนะครับหลายๆด้านโดยเฉพาะการเลือกทิชายาไปในครั้งนี้นะครับก็จะมีรูปแบบเกมที่ต้องซ้อมกับทีมอีกนะครับก็เป็นจุดสำคัญที่สาวไทยของเราจะต้องเตรียมพร้อมในการรับมือกับทางตุรกีในบ่ายวันนี้นะครับสาวไทยของเราก็เดินทางไปซ้อมที่สนามจริงและก็บรรยากาศของสนามตุรกีนะครับก็มีการขึ้นภาพนักกีฬาต่างๆนานารวมถึงภาพของอัชราพรด้วยนะครับอัชราพรก็ได้ขึ้นภาพโชว์ที่สนามนะครับซึ่งก็เจ้าตัวได้ไปถ่ายรูปด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่น่าสนใจซึ่งก็เป็นภาพที่อัชราพรนะครับกำลังไขว้อยู่กับทาง ตุรกีนะครับกัปตันทีมหมายเลขสิบสี่นั่นเองนะครับก็น่าสนใจจริงๆนะครับเป็นบรรยากาศที่อยากเห็นแล้วก็อยากเชียร์แล้วก็ฝากแฟนๆนะครับที่ติดตามอยู่รอลุ้นอดใจอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวสาวไทยของเราก็คงจะได้ลงสนามและก็ทางช่องทางหลักนะครับทางเพจหลักของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ก็คงจะส่งภาพบรรยากาศสาวไทยให้เราได้รับชมนะครับในช่วงดึกๆในรอบเย็นนะครับที่มีการซ้อมสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรอยากคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับและเราก็มารอลุ้นแล้วก็ติดตามกันนะครับว่าทิชายาจะมาเล่นในตำแหน่งแบบไหนนะครับรูปแบบเกมแบบไหนถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนของทีมชาติไทยของเราจะทำได้ดีแค่ไหนแล้วก็ประทับใจแฟนวอลเลย์บอลแค่ไหนเรามาติดตามกันครับสวัสดีครับ